ผมไลฟ์สดอยู่ที่ Twitch ทุกวันเวลา 3 โมงเย็นมาเจอกันได้นะครับ เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะได้เห็นวิดีโอล่าสุดอย่างกิจกรรมไกเด้นที่ผมอัปโหลดลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ดูวิดีโอนี้ก่อน แล้วค่อยไปต่อวิดีโอนั้นได้เลยนะครับ เนื้อหาของมันเนี่ยแยกกันชัดเจนพอสมควรครับ ในวันนี้หลังจากที่อัปเดต patch 13.1 ก็ได้มีข้อมูลหลุดออกมามากมาย อาทิ skin ใหม่ คาดการตัวละครใหม่ที่จะมาใน season 14 ปลดล็อกเลเวล 500 และมีการ interview หรือสัมภาษณ์คนที่พัฒนาระบบ rank ปัจจุบันนี้ ผมว่าอันหลังเนี่ยน่าสนใจกว่า legend ใหม่อีกนะ อยากรู้จริงๆว่าเขาเนี่ยคิดอะไรอยู่ ทำไม rank season นี้ยากจัด และข้อมูลหลุดทุกอย่างตรงนี้ ใครอยากติดตามอยากเสพแบบเร็วๆ ลิงก์อยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับ โอเค มาเข้าสู่เนื้อหากันดีกว่า เริ่มต้นที่ข่าวแรกเลยครับ Skin Recolor นำทัพมาโดย Lifeline Valkyrie Horizon Octane และ Crypto skin ที่มีเวลาวางขายแน่ชัดแล้ว นั่นก็คือ skin ของ Valkyrie ครับ จะมาในคืนวันที่ 5 กรกฎาคม นอกนั้นยังไม่มีเวลาที่แน่นอน ต่อมาเป็นตัวละครใหม่ที่คาดว่าจะมาใน season 14 แต่ผมย้ำตรงนี้ก่อนนะครับว่าทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงคาดเคลื่อนได้หมด โดยเฉพาะเรื่องของตัวละคร ฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับ ตัวละครนี้มีชื่อว่า Crystallis Skill Tactical Ferro Shot การใช้งานเหมือนเป็นการยิงแพลตฟอร์ม ramp ออกไปตรงที่เราเล็ง มันจะเป็นเหมือน ramp สามารถเป็น cover ให้กับเราได้ สามารถยกระดับพื้นที่ที่เล่นอยู่ให้สูงขึ้น หรือจะยิงตรงกำแพงเพื่อใช้เป็นแพลตฟอร์มในการปีนก็ได้ สามารถใช้งานได้พร้อมกันสูงสุดก็คือ 3 แพลตฟอร์ม skill Passive Lean Force อันนี้ไม่มีวิดีโอมาให้นะครับคร่าวๆจากที่แปลก็คือเมื่อศัตรูยืนใกล้กับ skill Tactical ของเรา ประตูหรือใกล้กับ legend คนอื่นๆศัตรูจะได้รับความเสียหายที่เพิ่มมากขึ้น จากที่แปลถ้าเอาเป็นไทยอีกทีหนึ่งเนี่ยนะ ก็น่าจะเก่งตอนที่เจอกับศัตรูที่มันเหลี่ยม ไม่ว่าจะเป็นมีเพื่อนอยู่ใกล้เล่นกับ cover เช่นประตูศัตรูพวกนี้จะโดน damage แรงขึ้น เมื่อถูก Crystallis ยิง Ultimate Iron Tower สร้าง Ferro ขึ้นมาจากเท้าของเรา และดันตัวเราให้ขึ้นไปสูงขึ้น ใช้ในการ boost ตัวเองเพื่อขึ้นไปยังพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ต่างระดับ หรือการใช้งาน combo ร่วมกับ skill Tactical ของเจ้าตัวเองก็ตาม คร่าวๆประมาณนี้ครับสำหรับตัวละครที่คาดว่าจะมาใน season 14 อย่าง Crystallis ถัดไปปลดล็อกเลเวล 500 อันนี้เป็นมูลเพราะว่าพี่ SWL หรือสวันฮูลีกเขาได้ไปเจอกับตาสัญลักษณ์ใหม่เข้า ซึ่งมีมากกว่า 40 ตาสัญลักษณ์ แต่ที่พี่แก๊ปโหลดมาให้เห็นก็จะมีอยู่ 3 รูปหลักๆรูปแรกเป็นตาสัญลักษณ์สำหรับเลเวล 500 550 และ 600 แกยังบอกอีกด้วยว่าทุกๆ 5 เลเวลจะมีการเปลี่ยนแปลงตาสัญลักษณ์ และเท่าที่เห็นมีถึงเลเวล 700 เลย ถูกใจสำหรับสายเก็บเวลเก็บกล่องแน่นอนนะครับ ยังไงก็ได้กล่องเพิ่มก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ Heirloom Shard มากขึ้นแน่นอน โอ้ เกือบลืมไปครับ มีตาสัญลักษณ์ของ Octane แล้วก็ Lifeline ด้วยนะ ไม่มั่นใจว่าเป็นเพราะเนื้อเรื่องของ Apex Legends ก่อนหน้านี้หรือเปล่า ยังไงต้องรอดูกันต่อครับ และอย่างสุดท้าย interview หรือสัมภาษณ์ Evan Nicolich คนที่พัฒนาระบบ Rank Reloaded ตัวนี้ขึ้นมา จริงๆใน interview ค่อนข้างยาวมาก แล้วก็มีคุยเรื่องอื่นๆด้วย ผมจะขอหยิบยกหัวข้อที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังแบบเนื้อๆแล้วกันนะครับ ส่วนใครที่อยากสนใจอ่านทั้งหมด ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้วิดีโอนี้เลยนะ สามารถที่จะคลิกเข้าไปอ่านเองได้เลย โอเค คำถาม เป้าหมายหลักที่วางไว้อยู่ 2 ข้อของ Rank Reloaded เป้าแรกก็คือผู้เล่นต้องเน้นการเล่นเป็นทีมที่มากขึ้น และจะต้องเล่นเพื่อชัยชนะ เป้าที่ 2 RP หรือคะแนนจะบ่งบอกความสามารถของผู้เล่นได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้น คุณคิดว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะทำให้คุณบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้หรือไม่ อีแวน นิโคลิชตอบว่า เป้าหมายแรกเรากำลังพยายามทำให้มันดีขึ้นกว่าฤดูกาลก่อน แต่ละทีมมีชีวิตรอดกันนานขึ้น และพุ่งเป้าไปที่การเล่นร่วมกันเพื่อเป็นแชมป์มากกว่าการเล่นแบบฉายเดี่ยว แต่เราก็ยังมีบางอย่างที่ต้องปรับปรุง นั่นคือระบบการจับคู่ ผมกับทีมงานยังคงมองหาวิธีการที่จะแก้ไขตรงนี้ต่อไป เพื่อความยุติธรรมต่อผู้เล่น ส่วนเป้าที่ 2 คือเรื่องของ RP ต้องย้อนกลับไปตอน season 12 พวกเราแก้ไขระบบ rank จนทำให้ rank เนี่ยมันเล่นกันง่ายมากขึ้น มีแต่กลยุทธ์แบบเดิมๆ ซ้ำๆกันไป ซึ่งมันทำให้ผู้เล่นหลายคนไปถึง Master และมันเป็นอะไรที่ไม่ถูกต้อง มันง่ายจนเกินไป แต่ในปัจจุบันนี้ season 13 ผมคิดว่าระบบที่ออกแบบมาก็ยังไม่ได้ดีขนาดนั้น เราจะมีผู้เล่นที่เก่งและยังคงติดอยู่อันดับล่างๆ เราจะต้องแก้ไขมันในอนาคตอย่างแน่นอน คำถาม คุณเคยคิดถึงการเปลี่ยนแปลง split บ้างหรือเปล่า เช่น เหลือ split เดียว หรือเพิ่มมากกว่าเดิมจาก 2 split อีแวน นิโคลิชตอบ ตามปกติแล้วเราจะแบ่ง split ตาม season เสมอ เพราะในแต่ละ season เรามีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเกิดขึ้น ซึ่งมันเป็นข้อดีสำหรับการวัดมาตรฐานใหม่ทุกครั้ง ส่วนเรื่องการเปลี่ยนแปลง split ในแต่ละ season ผมและทีมงานก็มีคิดเรื่องนี้อยู่บ้าง ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปเช่นกัน คำถาม ด้วยความที่ว่า Rank Reloaded ที่ปรับมาใหม่ครั้งนี้มีการเน้นอันดับกันมากขึ้น และ Gold Knockdown Shield ถูกมองว่าเป็นไอเทมที่โกงมากในช่วงท้ายเกม คุณคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ Gold Knockdown Shield มันควรถูก nerf หรือควรถูกถอดออกจากเกม Evan Nicolich ตอบ เราไม่สามารถให้คำตอบใด ๆ ได้ทั้งนั้นในตอนนี้ แต่พวกเรากำลังพูดถึงการเปลี่ยนแปลงในอนาคตของมันอยู่ ดังนั้นถ้าพวกคุณมีไอเดียเสนอมาได้เลย คำถาม อดีตมือโปร Apex อย่าง Snipe Down ออกมาให้ความเห็นว่าผู้เล่นที่กดคนเดียวหรือ 2 คนใน rank ควรได้รับสิทธิพิเศษคือการลดค่าเข้าเล่นของพวกเขา เพราะว่าเสียเปรียบผู้เล่นที่มา 3 คน คุณคิดเห็นว่าอย่างไร Evan Nicolich ตอบ เป็นอะไรที่น่าสนใจนะ แต่ผมไม่เห็นด้วยสำหรับการลดค่าเข้า เพราะจะทำให้เกิดความไม่เป็นธรรมได้ พวกเราอยู่ในสนามเดียวกัน ดังนั้นเราควรใช้กฎกติกาเดียวกัน เราเชื่อว่าการชนะควรขึ้นอยู่กับทักษะโดยรวมของทีม แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นนะ พวกเรากำลังคิดและหาวิธีอยู่ ซึ่งเราไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ในตอนนี้ แต่โปรดมั่นใจได้เลยว่าเรากำลังแก้ไขจุดนี้อยู่ นี่คือข้อความที่คัดมาเนื้อๆและแปลให้เพื่อนๆฟังครับ ถ้าเกิดผมแปลผิดต้องขออภัยล่วงหน้าเลย แต่สามารถพิมพ์คอมเมนต์แก้ไขกันมาได้เลยนะครับ ส่วนตัวสำหรับผมนะ ผมรู้สึกสงสาร Apex Legends เหมือนกัน เป็นไง มาแหวกเลย คือไม่ใช่อะไรครับ ตัวเกมเนี่ยพยายามมองหาความแปลกใหม่ ความท้าทายใหม่อยู่ตลอดเวลา ซึ่งครั้งนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกครับ เช่น map อยู่ดีๆ ก็ไประเบิดมันบ้างแหละ เพื่ออะไรล่ะครับ เพื่อความเปลี่ยนแปลงยังไงล่ะ <laughs> ดังนั้นพวกเขาต้องทำงานหนักมากขึ้น เพื่อหาอะไรใหม่ๆ มาตอบสนองคนเล่นอย่างพวกเรา และมีประโยคนึงที่Evan Nicolich พูดแล้วเนี่ยภาพมันเด้งขึ้นมาในหัวเลยนะ เขาบอกว่าย้อนกลับไปตอน season 12 ใช่ไหม rank 1ในตอนนั้นเนี่ยมีแต้มอยู่ประมาณ 180,000 ซึ่งถือว่าเยอะมากและมันเลยกลายเป็นเป้าหมายที่ 2 ที่แกได้พูดเอาไว้จำได้ไหมคะแนน RP เนี่ยอยากจะให้บ่งบอกถึงความสามารถของ player ซึ่งคำพูดแบบนี้เหมือนว่าแกเนี่ยตบหน้าผู้เล่นที่สูงแต่ rank นะ แต่สำหรับผมผมไม่ได้เห็นด้วยแบบ 100%ขนาดนั้นนะ ผมเชื่อว่า rank ไม่ได้วัด skill play อย่างเดียว มันยังมีอีกหลายปัจจัยครับ เช่น สภาพจิตใจที่ต้องสู้กับแรงกดดัน ความอดทนที่ต้องหาห้องอย่างนาน การที่ต้องย้ายไปเล่นต่างเซิร์ฟเพื่อให้มีห้องเล่น หรือแม้กระทั่งการเจอ cheater อยู่ทุกๆที่ เฮ้ย แมตช์นี้เราจะเจอปะวะ แมตช์นี้ไม่เจอ ตี้นี้เราจะเจอปะวะ ดังนั้นการเล่น rank ไม่ใช่แค่ skill play อย่างเดียวแน่นอน อันนี้คือสำหรับความคิดเห็นของผมนะ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปวิดีโอนี้ ถ้าเพื่อนๆดูแล้วชอบ สามารถกดถูกใจ หรือถ้ามีข้อเสนอแนะ อยากให้ผมปรับปรุงตรงไหน พิมพ์บอกกันไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ